สวัสดีนะคะ มากัน EP 2 อีกแล้ว Match Game ไป พร้อมแล้วนะจ๊ะ วันนี้แหละพี่จะมาเป็น The Winner เราไปเล่นกันเลยนะ Play Now ก่อน เขาก็จะมี Matching อ่ะ ผู้เล่นทั้งหมด 10 คน ดูซิเราจะชนะไหมวันนี้ มันก็ต้องชนะแหละนะ ไม่ชนะก็ศูนย์เด้อศูนย์ <laughs> อ่ะ มายัง โอ้ช้ามาก ยังไม่ matching เลยไม่มีหาผู้เล่นก่อนนะ นี่เขา มันเป็นการ matching นะฮะ จับคู่นะฮะ คนที่เขาโหลดเกมกันอยู่ ว่าอยู่ในระบบเท่าไหร่นะฮะ อ้าวทำไมล่ะ ไปสิ มายัง โอ้ยรอบนี้ช้า เร็วจี้ อ้าวทำไมไม่ขึ้นน่ะ ไม่ขึ้นผู้แข่งขันน่ะ Connection time what เอาใหม่ นี่เราเลือกตอนนี้เลเวลเรานะคะ อยู่ที่เลเวล1เนี่ย ก็ยังเป็นน้องๆอยู่นะคะ ตัวอื่นเราเลือกไม่ได้เพราะว่ามันล็อก โอเค เนี่ยเราเลือกไม่ได้ ก็ต้องเลือกตัวนี้ไปก่อน ออกไปก่อน ไม่มีใครเล่นเนาะทำไมยังไม่มาล่ะ ทำไมเนี่ย อ่ะ อะไรล่ะเนี่ย What รู้แล้ว ทำไมมันไม่แมทให้เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค โอเค อันนี้ก็คือ พร้อมแล้วนะ 2 1 go ในตัวเราอยู่ไหนนะอยู่นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลางวงนะคะ มา มาสิ มา มาแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย มาแม่สาวน้อย ฉันวนอยู่ในนี้ บัมบัมไอ้ไอ้พอเขาเข้าไปใกล้ๆแบบว่าตรงขอบใช่ไหม เราต้องจัดการเอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 หนีมาก่อนนะเราต้องวน เราจะมาอยู่ในนี้ไม่ได้นะตรงขอบไม่ได้นะอันตรายมากทุกคนทุกคนอันตรายมากได้ โอ้ย ตัวใหญ่บัมไม่ไหวอ่ะเราก็ อุ้ยชนชนโอ้ย เกือบหล่นไปแล้ว เกือบไปแล้วนะคะทุกคน เกือบไปแล้ว เราต้องมาอยู่ตรงช่วงกลางโอ้ my god โอ้ย เกมนี้คือเร็วมากแม่ คือต้องบอกว่าที่เร็วก็คือทุกคนมีแบบเหมือน ตัว power มากเลยนะฮะทำให้แบบเขาแรงแล้วก็เร็วด้วย เราได้เท่าไหร่เนี่ย ได้140โอ้ย-8สกอร์พี่น้อง มันจะต้องมี EP 3ล่ะยังไงเราต้องชนะ เราจะต้องทำ คลิปตัวที่เราชนะนะคะ มานะคะรอลุ้น ให้ด้วยนะคะทุกคน เราจะแพ้ไม่ได้นะคะ เราอยู่ที่ you are number 6 เป็นที่ 6 นะคะในเกมนี้ Oh my god ใหม่เอาใหม่
วันนี้ผมจะมาเปิดเผยกลลวงของเกมปลอมเหล่านั้น คุณเคยเล่นเกมที่คุณสามารถชนะได้เงินง่ายแต่ถอนออกมายากหรือไม่
โอ้ย โฆษณาค่ะ
แท้จริง
โฆษณาเกมมันมีโฆษณาทุกคน ออกไปออกไปไม่ดูไม่ดู no ไม่ดูจ้า แมทช์กันต่อนะคะ EP นี้นะคะอาจจะยาวสักนิดนึงนะคะ exit ก่อนไป play now ใหม่ เนี่ยตัวตอนที่มันแมทช์เนี่ยมันก็จะช้า นิดนึงนะ เหมือน เขาจะรอให้ คนเข้าระบบนะคะก่อนเพื่อจะ เขาเรียกอะไร random อะ เอาใหม่ ทำไมเนี่ยอีกแล้วอีกแล้วมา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 แล้ว มาแล้วโอเค let's go ไป สู้สู้ one two นี่ เราจะต้องเป็นแบบว่า สปินในวงอะ วันนี้คือ area ใหญ่ขึ้นนะ <laughs> เกือบหล่นเกือบหล่น มาสิหนูมาสิแม่สาวน้อยมาจ้า ชนพี่ได้เหรอ แน่จริง เข้ามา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 นี่หนึ่งแล้วครับเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ ที่ว่าเจ๋งต้องเจอก่อนชนสองบัมสองบัม คือเราจะ ไปอยู่ตรงขอบเนี่ยอันตรายมากเลยทุกคน โอ้ย โอ้คือไม่ได้นะ บอกเลยนะ ชนก็คือหล่นน้ำเด้อ ออกมา โอ้ my god โอ้ big one บิ๊กบึ้มอ่ะ ตัวนั้นบิ๊กบึ้มตายแน่เลยเรา หนีก่อนหนีก่อน มันตามเรามาทุกคน มันตามฉันมาละแก ไม่ มันตามฉันมาแหละ โอ้ my god เอาอีกแล้ว คือสู้ไม่ไหวอ่ะ เราทานไม่ไหว คือตัวใหญ่มาก รอบนี้ไปบวกเป็น200นะจ๊ะ <sighs> สู้ๆพักก่อน พักก่อน ไม่ไหวอ่ะ ตัวใหญ่เวอร์ นี่ได้2,000จ้ะ <laughs> อันนี้มันเหมือนก็เก็บเหรียญเก็บคะแนนเนี่ย จริงๆมันก็มีอะไรนะ อันนี้คือเล่นสนุกสนุกนะคะ ก็ เล่นไปเรื่อยๆนะคะ ว่างก็มาเล่นจ้ะ